โยโย่ตอนนี้มาอยู่กับผมแทนคุณในเกม ฟรีฟาย ไม่ได้อัพมานานนะโอเคไปเลยฝีมืออัดตกไป ไม่ไม่ไม่ตกไปบ้างอะตกอย่างเยอะเลย อย่างกากเลยเล่นอะ โอ้โหมาเป็นแมปเลย นี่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 โอ้โห ทั้งแมปเลยวะเนี่ย โอ้โหดูในแผนที่มากันทั้งแมปเลยใช่ไหม โอ้โห ไม่ได้เลยนะเนี่ย มาปุ๊บตายแน่นอน ไม่ทันได้เล่นแน่ๆเก็บปืนก่อน อยู่ไหนวะ มีไหมเนี่ย ยังยังโอ้ยลวง เฮ้ยนั่นนั่นนั่น ยิงไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็งมาทำอะไรเอ็งมาทำอะไรแล้วยิงตีมาทำไม เออ มันมากันเป็นแหนบเลย วะ ในบ้านแน่เลย อู้ ของดีอยู่ เฮ้ย มันชักปืนรอแล้ว เอาลูกซองทิ้งก่อน เอ้าทำไมเก็บไม่ได้วะ ทำไมเก็บกระสุน เอส เอ็ม จี ไม่ได้ กระเป๋าก็ไม่เต็มนะ โอ้โห <coughs> แล้วคนชักปืนเมื่อกี้อยู่ไหนอะ หายไปแล้ว เก็บไอวงไอวอกัน ไม่มีของเลยโอ้ยเราไปเปลี่ยนปืนทำไมโอเค เฮ้ยนั่นไงว่าแล้วมันต้องอยู่ในบ้าน เออ ดีนะฆ่าทัน ไอ้บ้าเอ้ย เกือบโดนสวนแล้วไง เอ เค เหรอ ไม่เอาใช้ปืนนี้แหละ เอ็ก เอ็ม แปด โอเคเก็บ แล้วก็ สโคปไม่รู้ว่ามาทำไมอะปืนมันไม่มีปืนอันไหนให้ใส่สโคป มันโดดแล้วมันเดินลงเขาแล้วมันเด้งดึงดึงดึงอะ เฮ้ยเกาะซ่อมเกาะก่อนดีไหมเกาะมันเกาะสองยังไม่ต้องซ่อมหรอกเดี๋ยวก็หาเจอเกาะอันใหม่ แล้วทำไมไม่เก็บสเก็ตบอร์ดอะ เก็บเก็บ โชว์แอปขึ้นสเก็ตบอร์ดแล้วปิ้วดอยดอยดอย ดอย ดอย ขับยังไงอะดอย นี่ดอย เข้าบ้านไปเลยดอยโอ้ยติด หน้าหงาย คือจะไม่มีปืนชาร์จเลยใช่ไหม ปืนระยะใกล้ๆนี่จะไม่มีให้เลย เดี๋ยวไปดูเฮ้ย เสียงอะไรวะ ใครเดินแถวนี้เปล่าวะ ข้างล่างมีคนไหมเนี่ย ไม่ไม่มีไม้ไม่น่าจะมีกินเห็ดกันเออไม่ไม่ใช่เห็ดนี่หว่า กินน้ำ ใครเอามากองไว้ไม่รู้แต่กินไปแล้ว ติดโควิดปะเนี่ยโอ้ย กินไปแล้วด้วยไอ้ไอ้ เออหาไม่เจอจริงเงียบเลยเนี่ย เงียบไปแล้ว กินน้ำต่อวิ่งวิ่งเหนื่อย จุกพอดีกินน้ำ สี่ขวดละ เดี๋ยวแมกกาซีนใส่ผิดหรือเปล่า มันเหมือนมีเสียงเดินซ้อนยังไงก็ไม่รู้ ไม่เจอใครเลยนี่ โอ้กระสุนไม่มี <coughs> กระสุน เอส เอ็ม จี ไม่ค่อยจะมีนะเนี่ยมีก็สี่สิบสองนัดเอง โอเคได้เพิ่มมาแล้วเจ็ดสิบสองนัด เอ้ยเงียบสงัดเลยเงียบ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 สนิทเงียบสนิทโอ้ เดินต่อเลยเดินต่อ โดดวิ่งโดดวิ่งสเก็ตบอร์ดปีดจิ้วอุ้ยขนาดกระโดดนี่ยังชน เงืดเงืดจีจี จี ปิ้ว เอ้ยขึ้นเนินอ่ะ <coughs> เฮ้ยเฮ้ยเลี้ยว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  แม่ใครมา ใครมา
ไปดูดิ ใครเราไปดูก่อนไม่รู้ พ่อไปไหนโอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว